สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft แบบสงครามแต่หนูเล่นเมื่อกี้หนูรู้สึกว่าหนูเซียนมาก ชนะทุกรอบเลย ก็เลยต้องเอาอันนี้แล้ว เพราะว่าหนูเล่นอันนี้จนเซียนเลย ทำยังไงชนะหมด
ลูกชายไม่ไปเขามีขาประจำ
จริงเหรอ ก็จริงอะดิ เอ้า
ซอย5
โธ่
ไปที่กรมทหาร
ด่านเฟรดดี้ดีกว่า
ไปส่งวิศวกรของทหารน่ะ
โคตรเซียน
ไปส่งแต่เช้าแล้วลุงต้องไปส่ง ส่งที่
โอ้ยเซียนโคตร
คิวของลูกชายเสาร์อาทิตย์น่ะ
เซียนโคตรโคตร
แล้วบางทีลูกชายเขาจะไปแต่ง
เซียนมาก
หลวงพ่อเหมามาทำหมดเลย
ซันตาสวัสดแล้วก็อันนี้ที่อัปเดตมาต้องมีเหรอ โอ้ เอ้า
ลุงหวาน ไปกับลุงหวานบอกมะม่วง
อุ้ย อุ้ยเปิด ไอ้เสียวหมอเวท เฮ้ยทำไมเล่นอันนั้นแล้วรู้สึกเซียนวะเนี่ย
แล้วลุง
เดี๋ยว
ไม่รู้
โอเค กลับมาแล้ว เอาใจ ฟ้า ดึง เฮ้ย ไอ้บ้าบ้า เออตายเป็ด โอเค พอหนูเล่นด่านนี้แล้วรู้สึกเซียนเวอร์เซียนมากเล่นด่านนี้บ้างดีกว่า ไม่เคยเล่นเลย ด่านนี้ก็อยากเล่นนะ แต่อยากเล่นอันนี้มากกว่าโอ้ ปลาหมึก มิสเตอร์สควิด โอ้ย แต่มันช่วยอะไรได้อะคะ มิสเตอร์สควิด คุณปลาหมึก จะช่วยอะไรได้อะคะ เข้าเลย เอาได้สตาร์เดี๋ยว เว้ย ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ย
ผัวก็ยังมาเลย
เฮ้ย เกือบหล่นแล้วเนี่ยหล่น รอดได้ไงอยู่เนี่ย ดีเข้าไป จู ให้อยู่ให้เจนกแก้วปะทะนกแก้ว เอา เท่ไหมล่ะ ผู้หญิงอะไรเท่มาก เฮ้ย ล่าเท่ปะล่ะ ผู้หญิงอย่างฉันอะเท่ปะล่ะ สไลด์ด้วย
เมื่อวานนี้ฉันลูกเขยกลับทำไม ไม่ไป หนูว่ามันเหมือน
เซียนเซียนรู้สึกเซียนเซียน รู้สึกเซียน พี่
โอ้ ลงสองสามทุ่มไปแล้ว ไปแล้ว
พอเล่นด่านตอนที่ตัวตอนด่านห้องครัวตอนที่เราตัวเล็กๆเนี่ยรู้สึกเซียนยังไงก็ไม่รู้ แต่พอด่านนี้ไม่ค่อยเซียนเลย อยู่นุ้ย ห่วงสัตว์เลี้ยงเกินไป ได้เวลาตรงนี้เลยตรงประตูเลย เอา มาใครวะ มาผมเอง รู้สึกเสียนยังไงก็ไม่รู้ ใครวะ อีบ้า รู้สึกเล่นด่านนี้แล้วไม่เสียนเลย ดีละทีนี้ เอา ป้าบ ไอ เอาต้องเอาในนี้แล้ว แค่นี้